ค่ะนั่นนะ สวัสดีค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ที่กำลังดูไลฟ์สดนะคะ
เอ๊ะ
ดูแล้วมีศูนย์คนนะคะสา
อืม มันเป็นอะไรเนี่ย พี่คะนิ้งอยู่เฉยๆสิลูกอ่านั่งนั่งอ่านี่นี่อ่านี่นี่นะ
น้องพังลานแล้วน้องพังลานฉันแล้ว Help me
เฮลมีเฮลมูเฮลมีเฮลมาอ่าอ่าอ่าไปไป นะน้ำสั่งพี่คะนิ้งแล้ว
อะไรดีคะ
เอ่อ อากาศแบบนี้ต้องกิน
ไอติ
พิซซ่า
เอากี่ชิ้นดีคะ ห้ามเกินหกชิ้น
ห้ามเกินหกชิ้นด้วย
โดนหลอกจ้า เอากี่ชิ้นคะ
เอ่อสามชิ้นเหมือนเดิมค่ะ
อ้าว อ้าว
เอาเอาอะไรคะ
เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงนะคะ
เดี๋ยวใจเย็นๆแม่ค้าเขากำลังทำให้อยู่ลูก
นี่ค่ะหนึ่งชิ้น
โอ้โห เครื่องปรุงสูตรใหม่ใช้แอลกอฮอล์
ไม่ใช่ นี่เป็นมะเขือเทศซอส
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรอ ว่องไวทันใจ
นี่ค่ะ รถกำลัง Skibidi Toilet
โอ้โห
โอ้ยรถไฟ
รถไฟชักกระชับชักกระชับปูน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 
รถไฟเหาะไปเที่ยวในป่า E I E I O
ง่วงนอนไหมนั่นนะ
เด็กเด็กเอาอะไรดีคะฉันให้ไปแล้วค่ะคุณไม่กิน
ไหนคะเอานั่นน้ำกินพิซซ่า พิซซ่าเร็ว มัมมัม พี่คะนิ้งนั่งลงสิลูกวิ่ง มัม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  เร็ว
อ่ะแป๊บเดียววานมานี่แล้วเหรอ
มัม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  งอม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 
ไม่ติดเลย
อะไรวะเราย้อนทาง
รู้ไหมเนี่ยพิซซ่าหน้าอะไรคะลูก หน้าอะไรคะ
หน้า โบนาน่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าโบราณา
คาวาเอียน
ไม่ใช่ฮาวายเอียน
คืออะไร
พิซซ่าน่ารัก
ลูกคุณปาพิซซ่าไป แปะกระเป๋าแล้วเนี่ย
อืมอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคะนิ้งลูกแม่หนึ่งแล้วก็น้าน้ำน้องของคะนิ้ง
อืม เอาก็ยังกินไม่เสร็จเลยน่ะน่ะน่ะลูกฉันจะพังร้านเธอแล้วนะ อืม
อุ้ยโยนลงรูด้วย
<laughs> หย่อนลงรู
โยนลงรูพิซซ่าเป๊ะเลย
อืม
อ้าวซ่า
อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆป้าว่าเดี๋ยวตอนขากลับนี่เราผ่านหน้าวังมันจะประดับไฟไหมจะมีไฟประดับปะ
อาบิเกล สั่งอะไร น้อ
ไม่น่าจะมี
ไม่นะมะนาวฉัน
ไม่ไม่เยอะเธอเพราะว่าเขายังไว้อะไรอยู่ไง
อืม
เขาก็ให้ประดับไฟแต่ว่ายังไม่เป็นไฟสี
อ๋อ อ่ะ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 โอ้ยวุ่นวายมากเลยค่ะ เอานั่นน้ำกลับมากลับกลับมาลูก พี่แค่นิ้งอย่าโวยวายเสียงดังสิลูก
เอ๊ะเอ๊ะ
น้องเขาก็อยากเล่นเนาะ
ฉันหม่ำหัวน้อง
เออ อ่ะอ่ะถ้าอย่างนั้นสั่งไอศกรีมใส่โคน สวัสดีค่ะก่อนมีคนดูแล้ว
มีคนดูนาน
สวัสดีค่ะ
โอ้ my god สิบแปดคน
<laughs> เกิดอะไรขึ้น โอ้เล่นกันค่ะ
ป่วน
อะไรคะลูก
ตกละตกละ
อยากรู้ว่าสมัยก่อนน่ะ
ป่วน
เลี้ยงลูกตั้งหลายคนเลี้ยงยังไงนี่สองคนยังยุ่งเลยเนี่ย พี่คะนิ้งอย่าเสียงดังสิลูก
ยาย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 
โอ้น้องเขาก็อยากเล่นด้วย
เฮ้ยยายยายอีเสือยาย
ไม่งั้นนะพี่คะนิ้งนะเล่นคนเดียวจะเล่นยังไงก่อน น้องก็เป็นลูกค้าเนาะ
ก็ให้มาม่าสั่งนี่ไม่ใช่ให้น้อง
เอา
ไอศกรีมมะนาวหล่นไปไหนแต่ไหนละ
น้องก็ หืม
เอ้ยรถวิ่งแล้ว
มานั่งนะมานั่งลูกมานั่งอันตรายค่ะ อันตราย
แล้วไก่ทอดมาทำไม
อ่ะอ่ะเอาก็เอามาไว้กินเนาะ
ไม่น้องจะถือมาทำไม
เออมีเด็กงอแงเหรอคะ เนี่ยค่ะงอแงหนูนอนวันละครั้ง พอนั่งรถปุ๊บหนูก็จะง่วงเลยค่ะ
ไม่ให้
อ่ะ เอา
ต้องสั่งก่อน
เอาสั่งสั่งเอารถไอ้นี่น่ะไอ้สีไอ้นั่นน่ะมันสีไอ้นั่นเรียกเรียกอะไรคะ
อันไหนคะจิ้มเลยค่ะ
เออสีฟ้าฟ้าเดี๋ยวใจเย็นเย็น
อ่ะ เป็นบลูเป็นบลูเบอร์รี่กับบลูฮาวายค่ะเอาไหนดีคะ
อ่ะเอาบูฮาวายบูฮาวาย
เอ๊ะค่ะ
จะถึงพารากอนไหมเนี่ยฮูจะถึงพารากอนไหมเนี่ยฮูไม่ไหวแล้ว
น้ำแตก
อ่ะเอานั่นเอาลูกฉันจะเอาอีก ลูกฉันกินเยอะค่ะ
เอาอะไรดีคะ
เออเอาไอ้ช็อกโกแลตค่ะ <laughs>
อุ้ยตักให้ผิดเป็นกาแฟเดี๋ยวตักให้ใหม่นะคะ
อ๋อลูกจ้า ไม่ใช่หลานค่ะลูก
ยังสาวอยู่นะคะ
เราลด ลด อืม
แหมหน้าเด็กแบบนี้จะมีหลานยังไง
<laughs> แหมป้านี่ก็แหมเชียร์น่าดูเลยเนาะ <laughs> หน้าเหมือนคุณยายแล้วเนี่ยเลี้ยงลูกสองคนหน้าเหมือนคุณยายแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นชุดความฝันที่อยากได้จับสลากได้มาดีใจมากเลยทุกคน
อืม อ่า อืม พอดีคะนิ้งไปเข้าเลือดวันนี้เขามีกิจกรรมจับฉลากได้มาหือของเล่นใหม่ตามเคยค่ะทุกคน
แต่พอไปมา
สวัสดีจ้า
แต่พอไปมาเหอะ
เอาป้าป้าทำไมเลี้ยวทางนี้อ่ะ
ก็ทำใหม่ไงที่เคย
เอาไปทางใหม่เหรอ
ได้
โอ้ป้าป้ามาคนเดียวแอบไปทางลัด เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ไปทางลัดกับป้า อือ สวัสดีจ้า
กินเสร็จยังคะสาว
เมารถไหมคะไม่เมาค่ะมีลูกกี่คนคะ
ไม่เมาค่ะนั่งเป็นร้อยรอบพันรอบแสนรอบ
สองคนค่ะเนี่ยสองคนก็ป่วนจะแย่แล้วอ่ะแนะนำตัวหน่อยสวัสดีค่ะก่อนน้ำทูจ้า จ้าก่อน อืม
สวัสดีนะจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ
ฉันชื่อเด็กหญิงบุญยวิจิตทีปกรณ์
มีลูกกี่คนสองคนเนาะหัวก็ยุ่งแล้วค่ะเนี่ย
ชื่อเล่นฮานิ้งอยู่ปสามทับสองเลขที่สิบแปดโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี
เว้ยใครอยากจะรู้เรื่องขนาดนั้น
จ้า เอ่อ อะไรนะ เด็กอายุแปดขวบ
ใช่อายุแปดขวบ
มีสองคนเหรอคะทักทายสวัสดีค่ะ เอ่อ คือคืออะไรคะ ไหนๆบอกเกี่ยวกับชีวิตตอนตอนกลางคืนนอนยากตื่นยากค่ะ
ซีบีดีบีดีดับดับเย็ดเย็ดซีบีดีดับดับเย็ด
<laughs> มันดังนิ้งหนวกหูลูก
เอะเอะเอะ
แม่หนูมีลูกสามคนค่ะอ๋อมีลูกสามคน
เฮ้ยอย่าปวนดิ
เก่ง
อย่า
นิ้งอย่าโวยวายค่ะลูกหนวกหู
เออเออเออ พิซซ่าฉันหล่นไปตรงรูแล้วคุณ
อืม
คุณดูลูกตัวเองก่อน
แม่แม่สองคนนี่ก็ไม่ไหวแล้วดูสิเนี่ยดูดูดูง่วงก็ไม่นอนเนี่ย
ขวาที่แยกโรงกรองน้ำ เข้าสู่ถนนพระรามที่หก
อืม
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายที่แยก
ซิริ
เออป้าใช้สิรินำทางเหรอ
ซิริ
อืม แม่หนูมีสองคนค่ะจ้ะ แม่
มาล็อกมือน้องไว้เถอะ
แม่ก็ตอนแรกก็จะมีแค่คนเดียวแล้วค่ะ
อีขว้างขวา เนี่ย
ทีนี้กลัวคะนิ้งเหงาเลยมีมาอีกคนนึง คะนิ้งไม่เหงาแต่แม่นี่ปวดหัวเพิ่มเติม คะนิ้งน้องเขาเจ็บแขนตรงนี้ฟ้องแม่ทั้งวันเลยลูกเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ไม่หนูจับน้องปวด
รู้แล้วลูกไม่รู้ว่าน้องแบบแขนไปเป็นไร ป
ตรงเนี้ยใกล้ๆบ้านเพื่อนหนู
สามอายุเก้าขวบคะนิ้งปสามอายุแปดขวบค่ะ
อย่าตัวเล็ก
โอ้ แม่อ่านคอมเมนต์ไม่ครบยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะรถวิ่ง อ่านแล้วก็ปวดตาเอ้าป๊าป๊าทะลุมาทางนี้แล้ว อ้อมยังไงเนี่ยป๊าป๊าทะลุมาถึงนี่แหละ
สิบเก้านาทีเอง
เหรอ
ต้องใช้ ต้องใช้อะไรอะ โอเคเฮอร์เบิล สระแค่สิบห้านาทีเอง
นิ้ง อยู่ใกล้ๆเองอ่ะ พูดซะเสียงดัง
ตรงนี้ใกล้ๆบ้านเพื่อนหนู
บ้านเพื่อนหนูเพื่อนหนูคนไหน
ไม่รู้รู้แต่
โอ้เพื่อนหนูมาอยู่ถึงนี่เลยเหรอมาอยู่ถึงใจกลางเมืองกรุงเทพเลยเหรอ จะถึงไอ้นี่แล้วนะโอ้นี่ไงเนี่ยมองเห็นแล้วตึกใบหยก เดี๋ยวให้ นี่ไงให้ดูตึกใบหยกก่อน นี่
อุ้ยเห็นแล้ว
เห็นไหมโอ้นี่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 
แม่ปะพูด
ตึกใบหยกนะคะเนี่ย
อ๋อสวยจังเออใช่
นี่ตึกใบหยกจ้าเห็นกันไหมคะ
ตรงนี้
จะไปไหนคะ
พารากอน มา
จะไปสยามพารากอนค่ะแม่จะเอา
ขอ พารากอนที่จริงมันชื่อพารากอนนะคะแต่บ้านเราเรียกพารากอน
ที่จริงก็ซื้อชื่อพารากอนแต่ว่าป้าป้าเขาชินพาเรียกพารากอนเราก็พารากอนตามป้าไปเลย
ไม่ตะโกพาเรียก
เหรอ
เออ